คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะคะลูกค้าขา พี่ขวัญขอเงินเดือน หมื่นห้าพัน หรืออาชีพค้าขายได้เลย กับปี สองพันสิบหก นะคะเลขไมล์น้อยๆรถสวยๆสภาพสวยๆ สวัสดีค่ะสวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะพบกับพี่ขวัญนะคะแต่วันนี้นะคะพี่ขวัญเอารถบรรทุกรถตู้บรรทุกนะคะของพี่ขวัญคันนี้นะคะออกป้ายแดงอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น นะคะคันนี้อยู่ที่ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบหก แต่พี่ขวัญบอกเลยว่ารถสภาพป้ายแดงจริงๆนะคะคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะคะลูกค้าขา พี่ขวัญขอเงินเดือน หมื่นห้าพัน หรืออาชีพค้าขายได้เลย กับปี สองพันสิบหก นะคะเลขไมล์น้อยๆรถสวยๆสภาพสวยๆเป็นหน้าก่อนจะโฉม All New ตัวใหม่นี่ติดเซ็นเซอร์ดูสิรถกระบะบรรทุกเอ้ยรถตู้บรรทุกยังติดเซ็นเซอร์เลยค่ะนะคะมาต่อนะจ๊ะลูกค้าค่ะยางก็ใหม่นะคะยางน่าจะเป็นปี ยี่สิบ นะคะสวยๆใหม่ๆอย่างนี้นะคะ ดูก่อนนะคะลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนยางนะคะใช้ยางตัวนี้ต่อได้เลยสีไม่ต้องเก็บนะคะสีนวลแล้วสีเนียนแล้วนะคะสีสวยๆนะคะบางๆเนาะคอนโซลไม่มีรอยค่ะไม่มีรอยเล็บไม่มีรอยข่วนไม่มีรอยรองเท้าไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นถือว่าใหม่กิ๊บเหมือนออกจากป้ายแดงมาเลยถือว่าใหม่กิ๊บเหมือนออกจากป้ายแดงมาเลยค่ะลูกค้าค่ะนะคะห้องเครื่องตัวนี้จะอยู่มุมนี้ค่ะมันก็ใหม่ๆอย่างนี้นะคะเนื่องจากเป็นรถใหม่นะคะลูกค้าเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องนะคะของเราเนี่ยมีวอรันตีเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าอยู่แล้วขนาดเป็นรถบรรทุกมาต่อด้านข้างนะคะ ประตูเปิดง่ายค่ะไม่มีสะดุดนะคะประตูเปิดง่ายไม่มีสะดุดนะคะลูกค้าเนื่องจากคันนี้ไม่มีสนิม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีสนิมไม่มีอะไรทำให้ตะติด ตรงเวลาประตูเดินร่องประตูเดินนะคะน็อตเน็ตอยู่ครบหมดนะคะลูกค้าคันนี้นะคะปูพรมเนื่องจากรถคันนี้ไม่เคยใช้งานหนักมาก่อนพี่ขวัญกล้าการันตีแทนทุกอย่างได้เลยค่ะว่าคันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักมาก่อนนะคะไม่ว่าด้านข้างไม่ว่าด้านบนไม่ว่าด้านล่างนะคะลูกค้าสามารถใช้งานต่อได้เลยอุปกรณ์อยู่ครบนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบหมดนะอันนี้เจ้าของเขาไปใส่มาเพิ่มคุณลูกค้าก็สามารถใช้งานต่อได้เลยลูกค้าบางคนอยากไปเจาะกระจกเจาะตรงนี้ได้เลยนะคะลูกค้า เนี่ยค่ะ เอ่อประมาณหมื่นกว่าบาทค่ะรอบคันเนาะโชคดีค่ะลูกค้าโชคดีมีเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกสี่จุด อ๋อคันนี้นะคะจะถอยหลังก็ไม่ต้องกลัวว่าจะชนมีเซ็นเซอร์เตือนระยะความห่างอีกสี่จุดนะคะแล้วก็มีปูพรมแล้วเรียบร้อยมียางอะไรเรียบร้อยเครื่องมือเรียบร้อยนะคะคันนี้มาดูด้านนี้ค่ะพวงมาลัยก็สวย นะคะ ประตูก็สวยค่ะ ไม่มีตกนะคะประตูไม่มี เขาเรียกว่ารถถือว่าโอเคมากๆรถคันนี้ไม่มีชนนะคะไม่มีตำหนินะคะสามารถใช้งานต่อได้เลยวันนี้พี่ขวัญขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ